ครับก็บรรยากาศข้างๆร้านนะครับ นี่ฮะ ก็บรรยากาศข้างร้านครับ ส่วนข้างๆก็จะเป็นสวนยางนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ วิวข้างๆก็คือมีแต่สวนนะครับหมู่บ้านจะอยู่ฝั่งนู้น ฮะเนี่ยบรรยากาศ เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ วัดสร้างใหม่ เนี่ยฮะฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านเหมือนกันตอนนี้เป็นเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางเลยนะครับ ก็หนีจากโควิดมานะครับมาเป็นญาติๆกันเองนะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับ อาหารตามสั่งแล้วก็มีลูกชิ้นมีน้ำปั่นประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ หนีจากกรุงเทพมาเปิดร้านอยู่ ร้านข้างป่า <laughs> ข้างป่านะครับ
ล้างในป่า
นี่ฮะ ร้านในป่านะครับแต่ก็ลูกค้าเยอะอยู่นะครับ เข้ามาเป็นช่วงๆนะครับก็จะมีลูกชิ้นนะครับก็จะหมดแล้ว นี่ฮะ
เออโอเคใกล้หมดแล้วอาหารตามสั่ง
เหลือแค่ใกล้หมดแล้ว นี่ก็มีอาหารตามสั่งนะฮะ
ส้มตำ
ไข่
มีตำป่าด้วยนะละตำป่าตำไทย
นะฮะ มีหลายอย่างนะนี่ก็เจ้าของร้านครับสวัสดีครับพี่
เชฟ
เชฟ
เชฟดาว
ฝีมือมากอร่อยนะฮะ หนีจากกรุงเทพมาเปิดอยู่ข้างๆป่านี่โควิดมา
นี่โควิดมา <laughs>
<laughs> ดีแล้วครับ ร้านก็เป็นแบบเรียบง่าย
ธรรมชาติ
ใช้ไม้เท่าที่มีนะครับ ไม่ได้ลงทุนอะไรมากครับ
ใช้วัสดุใน ของ
นี่ฮะ
ทุ่งนาเรา
ครับใช้วัสดุก็ ที่มีอยู่นะครับไม่ได้ทำแบบหรูหรานะครับก็อยู่ข้างๆสวนยางนะครับ
อากาศเย็นด้วยนะ
เย็นดีมาก
จะมาถ่าย
เป็น
ช่างยูทูบ เอาเก็บ เป็นเหตุการณ์
นะฮะ
บางคนทำคลิปเดียวก็ดัง
นี่นะครับ
ทำเพลง เพลงเดียวดัง
ตอนนี้กำลังจะขยายร้านนะละ
ก็เตรียมจะขยายร้านนะครับตอนนี้จะมีโต๊ะนั่ง กิน ข้าวกินประมาณเด็กๆกินข้าวกัน อาหารตามสั่งนะครับ บรรยากาศ เป็นร้านเล็กๆแต่ อยู่แบบมีความสุขนะครับเย็นๆนะครับเพื่อนๆบรรยากาศข้างๆนะฮะ นี่ฮะใช้ไม้เท่าที่มีนะครับไม้ในสวนเราเองนะครับ สังกะสีก็ใช้สังกะสีเก่าๆนะครับ ที่เหลือนะครับไม่ต้องซื้อนะครับ ฮะ ส่วนบริเวณข้างๆก็จะเป็นฝั่งนู้นเป็นวัดนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับไม่ใช่วัดนะครับตัวนี้วัดจะอยู่ฝั่งนู้น นะอันนี้บริเวณพื้นที่วัดหมดฝั่งนู้นจะเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ ถัดจากสวนยางตัวนั้นอีกนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีประมาณเที่ยงกับเช้าๆนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ คนจะเข้ามาเยอะนะครับ เนี่ยฮะบรรยากาศก็ใช้ไม้ยูคาทำ แบบง่ายๆครับ นี่ฮะ บรรยากาศเย็นมากครับเพื่อน
คนจังหวัดอะไรนะเองงัดวังช่องงัดวังคนติดตามก็โคตรเยอะ
ๆนี่ฮะ
ชมกับที่ตัดเล็บไหมนี่
แค่ไปตกปลา
อุ้ย
เฉยๆนั่งตกปลาทั้งวัน
ไอ
กินอ้วนแล้ว
ทั้งคืน
อันนี้ลูกค้า
อ้วนแล้วลูกค้า
ดีเด่น ลูกค้าดี
ดูค่ะ
นี่ลูกค้าดีเด่นแกะมอง
นี่ฮะ <laughs>
ราคาแบบอาหารตามสั่งไอ้ตู้นั้นเยอะๆหน่อย่ละ
นี
เผื่อใครสนใจ
ไข่
ส้มตำครกละ30นะตำปูปลาร้าน่ะ
ก็ไม่แพงนะครับครกละ30 บาทครับ มีการแถมด้วย <laughs> ซื้อครกหนึ่งแถมครกหนึ่งนะครับ
ไม้หนึ่ง แถมซองเลยไหม
ซื้อหนึ่งโค้กแถมไปเลยโค้กหนึ่งเอาไปตำที่บ้าน
แถมสากด้วย
ครับ เนี่ยเป็นลูกชิ้นนะครับ
บริการประทับใจเป็นกันเอง
ใจมาก เราปั่นหรือเปล่าเนี่ย
แคนตา
น้ำกับซื้อหนึ่งแถมสาม
น้ำแคนมีแคนตาลูปอันนี้ Slurpee นะ
ครับ อ๋อครับ นึกว่าเราปั่น กำลังหิวพอดี
ตู้ Slurpee กำลังหิว
เอาไว้นั่น ครับ นี่ครับบรรยากาศข้างๆนะครับ
โอ้ถ่ายบรรยากาศเด็กๆด้วยนะ
ก็ เป็นร้าน ข้างสวนยางนะครับข้างสวนครับ ไม่เงียบนะครับ จะดูช่วงเย็นกับช่วงเช้าคนจะเยอะนะครับ นี่ฮะ ใช้วัสดุที่มีทำนะครับเพื่อนๆเศรษฐกิจแบบนี้ก็ไม่ต้องซื้อเอาวัสดุที่เรามีนะครับยูคาตามสวนนะครับ ครับ นี่ฮะ ก็คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ